เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดหรือเปล่า เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นแนวอะไรกัน <laughs> ลืมแล้ว แต่เป็นเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟ น่าจะเป็น MMO ปะเป็นแนวแบบเหมือนว่าฟาร์มเวลอะไรอย่างประมาณนั้นนะ มันตีมอนเตอร์นะครับ เนี่ยเป็นอาชีพนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวทุกคนน่าจะรู้ในหน้าคลิปนะครับ ว่ามันเป็นเซิร์ฟแนวอะไรเนาะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ เปิดให้ทดลองเบต้านะครับผม เข้าได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะครับ ส่วนในคอมก็จะเป็นเฉพาะเวอร์ชันเนาะ แต่มือถือเป็นเวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาทุกคนต้องพิมพ์ทับ login ให้เรียบร้อยเนาะ ผม login ไปแล้วนะครับ ทับเนี่ย แล้วก็รหัสของคุณ แล้วก็เว้นวรรคด้วยรหัสนะครับ เท่านี้มันก็จะสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณนี้ครับที่เขาจะบอก เดินตรงมานะครับ ก็จะเป็น อาชีพนะครับให้เราเลือกนะครับ เปิดพลังเหรอ skill เปิดพลัง อาชีพ ระเบิด พลังเหรอ ระเบิดพลัง อาชีพกระโดดหลบ ฮาคิ ทับฮาคิ โอเค ถ้าผมจะ เลือก hunter เหรอ หรือว่าจะเป็นนักฆ่าดี หรือเป็นอัศวิน เป็นนักฆ่าดีกว่า น่าจะโหด นี่ครับ แล้วเราก็ กดตึกเลือกเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ เราเป็นอาชีพนักฆ่าเรียบร้อยนะ นี่ทุกคนก็จะได้อันนี้มานะครับ skill mana คุณไม่พอเหรอ นี่ผมเลือก skill มันเป็น ใช้ mana 7นะครับ เป็นแนวแบบ skill แฟนตาซีหน่อยเนาะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจต่อไป นั่นแหละ นี่ skill ที่8แล้วก็มี cooldown เลยครับ แล้วก็ skill ที่ ต้อง cooldown เหรอเนี่ย แล้วอันเนี้ยคืออะไร อันนี้คือแทงคอเหรอ แทงคอ turn ใหม่ เดี๋ยวอันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8 8ใช้ไม่ได้เหรอ โอเค ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ มา เดี๋ยวเรามารีวิวก่อนนะครับ เดินเข้ามาทุกคนก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้ทับ login ให้เรียบร้อยนะ เป็น spawn นั่นแหละ ใครที่แบบเลือกอาชีพเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วเรามา รับของฟรีนะครับ เป็นแฟนตาซีนั่นแหละนะ นี่เราก็จะได้ชุดเกราะมาแล้วก็จะได้ดาบนะครับ ไว้กระซวกผู้เล่นนะฮะ เอาไว้กระซวก เป็นดาบ2มือนะครับ เราก็สามารถใส่ skill ได้ด้วยนะ ตึม อันนี้คือภารกิจประจำวันนะครับ ก็จะ ภารกิจประจำวันก็คือ นี่ครับช่วยเหลือหรือว่าให้กำจัดหมูป่านะครับ แล้วก็ตรงนี้คือภารกิจประจำวันเหมือนกัน คือเซิร์ฟนี้ตอนนี้เปิดให้ทดลอง beta อยู่นะครับ ใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับ เป็นแนวแบบแฟนตาซีหน่อยๆนะ ที่เป็นสามารถใช้ skill ได้นะครับ ก็ spawn คือสวยมากเลยนะ เซิร์ฟน่าเล่นมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือ cooldown อยู่แล้วเนี่ย skill cooldown นานมาก cooldown นานมาก อันนี้คือต้องแทงคอ ผมใช้แทงคอไม่ได้เหรอ แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้คือวิธีการเล่นนะครับ กดคลิกเข้าไป วิธีการเล่นทำไมกดไม่ได้ น่าจะยังไม่ได้ทำเนาะ แล้วปิดเพลงได้ปะ Stop Music นะครับแล้ว Stop Music ละ มันจะมีเพลงที่แบบอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ สามารถปิดได้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ map แล้วกันนะครับ แอดขอบิน หน่อย นี่ขอบินหน่อยแอดเนี่ย ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ประมาณไม่กี่คนนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงทดลอง beta นะครับ ใครที่อยากเข้ามาทดลองก็จัดได้นะ โอเคได้ละ ได้บินนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะครับ นี่พาทัวร์ map นะฮะ นี่นะครับ map แม่งโคตรใหญ่อะเอาตัวนะ ว้าว ใหญ่แล้วก็สวยมากด้วยนะครับ ตัวนี้คืออะไรอะ ยู นี่ครับ เป็นเมืองที่แบบใหญ่มากๆ ใครที่แบบไม่มี skill บินนะ เดินแบบเดินไข่ห้อยอะบอกตรง นี่ครับ เป็นเมืองที่แบบสวยงามอลังการเวอร์ อลังการจริงๆนะ ดูดิ นะ ฮะ แล้วเราจะไปฟาร์มตรงไหน เอาตรงนี้นี่ วิ่งตรงมาตรงมานะครับ คือตรงมาตรงนี้ ก็จะมีหุ่นตรงนี้อีกนะครับ นี่คือภารกิจแรกนะครับ เอานี้มาแลกนะฮะ นี่คือบัตรภารกิจประจำวันนะครับ เอาภารกิจประจำวันมาแลกของ เป็นไออันนี้ได้นะครับ ก็คือหินตีบวก 30% นั่นเอง ตัวนี้เป็น quest นะครับ quest 1ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ตัวนี้คือขายกุญแจนะครับ สามารถซื้อกุญแจนี้มาได้ เป็นกุญแจเทพหน่อย ไม่โคตรสวยอะกุญแจ ตัวนี้ครับคือร้านค้ากล่องสุ่ม item นะครับ ก็คือเข้ามาตรงนี้ ก็จะเป็นมีแลก เอาอันนี้มาแลกเนาะ ที่ส่วน ดาบนะครับ เอามาแลกดาบจริง นี่ก็จะเป็นที่กล่องสุ่มนะครับ นี่วิธี การสุ่มถ้าได้เกลือเนี่ย เก็บเกลือเนี่ยไปแลกดาบได้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นของเหมือนกัน ต้องใช้กุญแจเนาะ กุญแจก็ซื้อจากตรงนี้ครับ นี่เอาอันนี้มาแลก อันนี้คือเหรียญเหล็กนะครับ เอาเหรียญเหล็กมาแลก โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น warp คือตอนนี้เขาทดสอบช่วง beta เฉยเนาะ นี่คือ warp มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือแลกเงิน สมมติเราจะแลกเงินเหรียญเหล็กธนาคาร เหรียญทอง ก็คือเงินในเกมก็จะเป็นเหรียญเนาะ มีเหรียญเหล็ก เหรียญทอง แล้วก็เหรียญแดงนะฮะ นี่ไม่สามารถ ท่านยังไม่มี เหรียญท่านไม่พอนะครับ ก็คือเอาเหรียญมาแลกเงินได้ นี่ขายโทเทมนะครับ ไอเทมชุบชีวิตของตัวเองนะครับ เดี๋ยวใช้ skill ใหม่ ปัง เนี่ย skill ว่ะโคตรเท่อะ โอ้โหมีแบบเสียงมังกรคำรามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับใครที่อยากเข้ามาลองเล่นก็ IP ใต้ล่าง description เลยเนาะตรงนี้เป็นซ่อมของนะครับสามารถเอามาซ่อมได้นั่นเอง ตัวนี้เป็น ขายหิน gem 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 คือหินพวกเอาไว้ เพิ่มเลือดอะไรนะฮะเป็นหินเอาไว้ตีบวกนั่นเอง ตัวนี้ครับคนขายอาวุธนะครับก็จะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะเทพเอาเงินในเกมมาซื้อนะครับเป็นเหรียญนะฮะเหรียญไม้นะครับ ประมาณนั้นแหละ ตัวนี้เป็นร้านขายอาหารนะครับเราไม่มีเหรียญไม้เลยวะ นี่แลกเบียร์นะครับเอาเบียร์2อันมาแลกเบียร์ที่เป็นแบบกินได้นะ อันนี้คนขายเสื้อเกราะนะครับ นี่เอาเหรียญในเกมมาซื้อนะครับเหรียญพวกนี้ก็หาแลกกันเอา นะฮะเป็นช่วงเบต้าอยู่นะใครที่แบบ จะมาลองเล่นก็ได้นะครับเสีย10เหรียญ นี่ครับตรงนี้เป็นจุดฟาร์มแล้วนะคือเดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเป็นจุดฟาร์มนะครับ ปรับปรับปรับ ปรับปรับเรียบร้อยครับตาย ไอหมาบ้ามานี่ซะ มานี่ซะไอหมาบ้า นี่ครับนี่ครับวิธีการหาเหรียญไม้ก็คือได้จากการฟาร์มหมานะครับ นั่นเองก็คือเหมือนว่าทุกคนจะฟาร์มเอ้ย อันนี้เวล1เองเหรอหมูป่าเวล1อย่ามาซ่ากับพี่น้องแค่เวล1เอง นี่น่าสนุกนะครับเนี่ยฟาร์มแล้วก็หาเงินหาอะไรไปเรื่อยนะครับแล้วก็อัพ skill ได้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครอยากเข้ามาเล่น IP ใต้ล่าง description เนาะไว้เจอกันครับผม